การส่งออกนะครับมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ท่านผู้ประกอบการสามารถจัดการความเสี่ยงเพื่อสร้างโอกาสในการเติบโตของธุรกิจของท่านได้ โปรดติดตามได้จากคลิปนี้ครับ ท่านผู้ประกอบการทุกท่านคงเคยได้ยินนะครับว่าถ้าเราอยากขยายธุรกิจนะครับเราจำเป็นที่จะต้องส่งออก เพราะว่าตลาดในประเทศเนี่ยค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะครับประชากรของประเทศไทยอยู่ในช่วงประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ ล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากขยายตลาดไปมากกว่านี้ เราก็ต้องส่งออกไปมากขึ้น ประชากรของอาเซียนนะครับปัจจุบันอยู่ประมาณ หกร้อย ล้าน เป็นประชากรที่มากกว่าประเทศไทยเองเนี่ยถึง สิบ เท่า ถ้าเราขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเป็นจีน เป็นอินเดียนะครับประชากรของเขาเป็นพันล้านคนทำให้กำลังซื้อของประเทศเขาเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของผู้ประกอบการที่จะขยายการส่งออกออกไปได้นะครับในขณะเดียวกันครับการส่งออกเนี่ยมีความเสี่ยง อย่างแรกคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน เราไม่ได้ส่งสินค้าออกไปเป็นเงินบาท เราส่งสินค้าเป็นเงินสกุลหลักๆของโลกนี้นะครับก็อย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐยูโรเยนนะครับหรือว่าเป็นปอนด์เรามาดูตัวอย่างนิดนึงครับสมมุติเราส่งให้กับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ซื้อในประเทศสหรัฐอเมริกา เราค้าขายกับเขาเนี่ยเป็นเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญวันนี้ครับอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบหก บาท สมมุติว่าเราให้เทอมการชำระเงินเขา สามสิบ วัน พออีก สามสิบ วันเราก็คาดหวังที่จะได้รับเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญกลับมา ในขณะเดียวกันครับ ถ้าสมมุติตอนนั้นเป็นช่วงบาทกำลังแข็งนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนกลายเป็น สามสิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ท่านผู้ประกอบการก็จะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนไปถึง หนึ่ง ล้านบาท อันนั้นคือข้อ concern อย่างหนึ่งนะครับที่ทางผู้ประกอบการควรต้องระวังในเรื่องของการส่งออก ความเสี่ยงถัดไปนะครับคือเรื่องของเทอมการชำระเงิน ปัจจุบันเนี่ยเราค้าขายด้วยเทอมการชำระเงินหลายประเภท บางประเภทเนี่ยผู้ซื้อสินค้าของเราเนี่ยต้องชำระเงินเข้ามาก่อน แล้วเขาถึงจะได้รับสินค้าจากเราไป แต่บางประเภทเราเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องส่งสินค้าให้เขาก่อนนะครับแล้วก็คู่ค้าของเราค่อยชำระเงินเข้ามาภายหลัง ถือว่าเป็นเทอมการชำระเงินที่เสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผู้ประกอบการพึงระวัง ความเสี่ยงลำดับถัดไปนะครับคือเรื่องของประเทศที่เราส่งออกแต่ละประเทศนะครับก็มีตัวบทกฎหมายที่ไม่เหมือนกันนะครับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับว่า แต่ละประเทศมีนโยบายยังไงนะครับต่อผลิตภัณฑ์ที่ท่านกำลังส่งออกไป และท้ายที่สุดครับความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของตัวผู้ซื้อนะครับหรือคู่ค้าของท่าน ว่าผู้ซื้อเนี่ย เราส่งสินค้าไปให้เขาแล้วเนี่ยเขามีศักยภาพในการจ่ายเงินให้เรามากน้อยแค่ไหน ท่านผู้ประกอบการคงไม่อยากที่จะมียอดขายเยอะๆ แต่ว่ายอดขายเหล่านั้นเนี่ยเราเก็บเงินเข้ามาไม่ได้ อันนั้นถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่เราพึงต้องระวัง ผมขออนุญาตสโคปดาวลงมานิดนึงครับเรื่องความเสี่ยงของคู่ค้าเรานะครับ ประการแรกเลยนะครับก็คือว่า ผู้ซื้อที่เราส่งสินค้าไปเนี่ยเขาไม่รับสินค้า เป็นไปได้ว่าเขาไปซื้อของกับที่อื่นได้ถูกกว่า สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องทำก็คือเรื่องของการ mitigate ความเสียหายนะครับเราอาจจะต้องนำสินค้าไปขายต่อที่อื่น หรือว่านำสินค้ากลับเข้ามาในประเทศนะครับเพื่อจะ resale ความเสี่ยงถัดไปคือเรื่องของการที่ผู้ซื้อของเราเนี่ยครับรับสินค้าไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่จ่ายตังค์พอถึงครบกำหนดชำระเงินอาจจะ สามสิบ วัน หกสิบ วัน เขาไม่จ่ายเงินเข้ามา อีกเรื่องความเสี่ยงหนึ่งก็คือเรื่องความเสี่ยงของการล้มละลายนะครับผู้ประกอบการส่งสินค้าไปแล้ว ปรากฏว่าวันดีคืนดีเขาปิดประตูนะครับ declare bankrupt ซึ่งเป็นเหตุให้เขาชำระเงินให้ไม่ได้ ปัจจุบันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับจากสถิติที่ทาง Exim เก็บเนี่ยนะครับ Global Insolvency Index นะครับหรือสถิติการล้มละลายของทั่วโลกเนี่ยนะครับปีนี้ครับปี หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากกว่าปี หกหก ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงที่ผู้ประกอบการกำลังจะเจอเนี่ยนะครับก็มีสูงขึ้นนะครับพึงต้องระวัง ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเสียหายนะครับจากการส่งออกไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าเราเนี่ยไม่รับมอบสินค้านะครับล้มละลายหรือว่าไม่จ่ายตังค์ให้เรา สมมุติว่าท่านผู้ประกอบการมีกำไรจากการขายนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งสินค้าออกไปแล้วเขาไม่จ่ายตังค์เรา หนึ่ง ล้านบาท ท่านผู้ประกอบการต้องทำยอดขายถึง ยี่สิบ ล้านนะครับถึงจะได้กำไร หนึ่ง ล้านบาทมาชดเชยตรงนั้น ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดเราสนิทกับเขามากนะครับ เราค้าขายกับเขาไป สิบ ล้าน ผู้ประกอบการต้องทำยอดขายถึง สองร้อย ล้านเลยนะครับ ถึงจะ make profit ขึ้นมา สิบ ล้านบาท เพื่อมาชดเชยความเสียหายตรงนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทาง Exim นะครับในฐานะที่เป็นธนาคารของรัฐเนี่ย concern นะครับว่าควรที่จะต้องมีเครื่องมือนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในการ mitigate ความเสี่ยงเหล่านั้น เครื่องมือแรกที่เราสามารถให้บริการได้นะครับ เราเรียกว่า buyer risk assessment นะครับหรือว่าเป็นการประเมินความเสี่ยงคู่ค้า เป็นบริการที่เหมือนจะสแกนนะครับว่าคู่ค้าของทางบริษัทเนี่ยนะครับมีตัวตนจริงๆไหม สมมุติเราไปเจอเขานะครับที่งานแสดงสินค้าอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขา walk in เข้ามาที่บูธของเรา เราสามารถสแกนได้เลยนะครับผ่านบริการตัวนี้ว่าเขามีตัวตนจริงๆหรือเปล่า ทุนจดทะเบียนของเขามากน้อยแค่ไหน ผลประกอบการที่ผ่านมา สาม ปี ห้า ปีย้อนหลังเป็นยังไง เขาเคยเบี้ยวหนี้ใครหรือเปล่า เขาเคยถูกฟ้องร้องหรือเปล่า บริการนี้จะเป็นการสแกนคู่ค้าของท่านให้ได้เลย ท่านผู้ประกอบการสามารถที่จะถามเราได้นะครับว่าการค้าขายกับคู่ค้ารายนี้เนี่ยเป็นจำนวนเงินสัก สาม ล้านบาท ห้า ล้านบาท เหมาะสมหรือเปล่านะครับเราสามารถที่จะแนะนำได้ อันนี้คือบริการแรกนะครับที่ทาง Exim นะครับมีให้กับผู้ประกอบการ เราเรียกว่าบริการ Buyer Risk Assessment หรือว่าประเมินความเสี่ยงผู้ซื้อ อีกบริการหนึ่งที่คล้ายกันกับบริการประเมินความเสี่ยงผู้ซื้อเมื่อสักครู่เลยครับ ก็คือบริการประกันการส่งออก เราสแกนก่อนนะครับว่าคู่ค้าของท่านเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วเราให้ความคุ้มครองด้วย ถ้าท่านผู้ส่งออกส่งสินค้าไปยังคู่ค้ารายที่ท่านมาทำประกันกับทาง Exim แล้วคู่ค้าของท่านเนี่ยไม่ชำระเงินนะครับหรือว่าล้มละลายนะครับหรือว่าไม่ยอมรับมอบสินค้าภายใต้ความเสี่ยงที่ทางกรมธรรม์ของผมคุ้มครอง ทาง Exim จะจ่ายเงินให้กับทางผู้ประกอบการเลย และก็ Exim จะช่วยเหลือในการติดตามหนี้ให้ บริการประกันตัวนี้นะครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่าทาง Exim เนี่ยให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบันก็เกือบเกือบสามสิบ ปีแล้ว เราคุ้มครองการส่งออกของคนไทยนะครับไปถึง สอง ล้านล้านบาท ภายใต้การคุ้มครองนั้นเนี่ยนะครับเรามีการชดเชยค่าสินไหมทดแทนไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สาเหตุหลักๆนะครับก็คือการที่ผู้ซื้อเนี่ยครับรับสินค้าไปแล้ว พอถึงวันครบกำหนดชำระเงินนะครับก็ไม่ชำระเงินกลับคืนเข้ามาให้เรา อันนั้นนะเป็นสถิติที่สูงที่สุดเลยนะครับถึงประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงไปคือเรื่องของการล้มละลายนะครับคือผู้ซื้อเนี่ย ไม่มีศักยภาพในการชำระเงินแล้วนะครับแล้วก็ file bankrupt ในที่สุด อันนั้นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สาเหตุถัดไปนะครับคือเรื่องของการไม่รับมอบสินค้า อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Exim นะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการ ให้ผู้ประกอบการสามารถส่งสินค้าอย่างมั่นใจมากขึ้น ทีนี้ผมขออนุญาตเจาะดาวลงไปนิดนึงนะครับถึงเรื่องของตัวอย่างที่น่าสนใจ ผู้ส่งออกไทยเนี่ยค้าขายกับผู้ซื้อรายหนึ่งมานานกว่า ยี่สิบ ปี จริงๆ แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าคู่ค้ารายนี้เนี่ยเป็นคู่ค้าที่ดี การค้าขายต่อปีเนี่ยครับสูงถึงพันกว่าล้านบาทต่อปีนะครับส่งกันมา ยี่สิบ ปี แล้วเขาก็ได้ยินบริการตัวนี้แหละครับว่าเอ๊ะมันมีบริการประกันการส่งออกที่สามารถที่จะช่วย back up เขาได้นะครับในเรื่องของการ manage ความเสี่ยงนะครับเขาก็เลยมาทำบริการประกันกับเรา ก่อนที่จะประกันนะครับผมก็ตรวจสอบคู่ค้ารายนี้ พบว่าเขาก่อตั้งมานานถึง สี่สิบ ปี ยอดขายของเขาต่อปีเนี่ยครับประมาณ สองหมื่น ล้านบาท เพราะฉะนั้นก็เป็น ผู้ซื้อนะครับที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ และผมก็เลยให้ความคุ้มครองเป็นมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน การส่งออกนะครับถูกส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผู้ซื้อรายนี้นะครับเป็นผู้ซื้อที่มีศักยภาพในการชำระเงินสูง แต่ท้ายที่สุดครับสินค้าเนี่ยเป็นสินค้า ข้าวนะครับเขาส่งต่อไปให้กับคนซื้อจริงๆนะครับที่อยู่ที่ประเทศเบนิน ยู เอ อี เองเนี่ยเป็นโบรกเกอร์นะครับในการขายพอส่งออกไปที่เบนินปุ๊บปรากฏว่าเบนินไม่มีศักยภาพในการชำระเงินกลับมาให้ ทาง ยู เอ อี ก็ไม่สามารถชำระเงินกลับมาทางผู้ส่งออกได้ เคสนั้นเนี่ยแม้เคยค้าขายกันมานานอย่างที่ผมเรียนครับประมาณสัก ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดความไม่แน่นอนมันก็เกิดขึ้น แล้วทาง Exim เนี่ยครับเคสนั้นเราชดเชยค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ส่งออกนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายของเขา เราจ่ายเคลมเคสนั้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ภายใต้ความคุ้นเคยสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมั่นใจได้นะครับในการค้าขายก็เกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีความเสี่ยงที่ทางผู้ประกอบการ อาจจะเจอได้นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ประกอบการก็ได้ทราบนะครับถึงความเสี่ยงต่างๆในการส่งออกแล้วนะครับแล้วก็ทราบถึงเครื่องมือต่างๆที่เราสามารถใช้บริหารจัดการความเสี่ยงนั้นได้ ก็ขอให้ทางผู้ประกอบการเนี่ย ใช้การบริหารความเสี่ยงให้เหมาะสมนะครับกับสถานการณ์ต่างๆ คลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์การบริหารความเสี่ยงจากการส่งออก ท่านผู้ประกอบการสามารถติดตามคลิปดีๆเหล่านี้ได้นะครับในห้องเรียนผู้ประกอบการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและ Exim Bank ครับ